สวัสดีครับนักเรียน ครั้งนี้ก็เป็นสุขบัญญัติแห่งชาติข้อ 9 กันแล้วนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อ 9 ก็คือทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. พักผ่อนและนอนหลับให้เพียงพอเพื่อให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใส 2. จัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้น่าอยู่อาศัย เช่น จัดสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หาแจกันใส่ดอกไม้มาวางในบ้านเป็นต้น 3. รู้จักการให้อภัย และยอมรับข้อบกพร่องของผู้อื่น 4. เมื่อมีปัญหาควรรีบปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูเพื่อช่วยหาทางแก้ไข 5. ทำงานอดิเรกหรือกิจกรรมที่ชอบในเวลาว่าง งานให้นักเรียนบันทึกความรู้เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติข้อ 9 ลงในสมุด